สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็อยู่ในหน้าเกมของ 99 คืนในป่า หลังจากที่มีการอัปเดตไปเมื่อคืน พี่ไม่ได้เล่นด้วยนะครับ ช่วงอัปเดตน้องๆคนไหนเล่นอัปเดตบ้างยกมือขึ้น <laughs> แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคำ อวยพรนะครับสำหรับวันเกิดของพี่เมื่อวานใช่ไหมก็มีน้องๆหลายๆคนน้องๆพี่ๆพ่อแม่พี่น้องนะครับ เข้ามาอวยพรวันเกิดให้พี่ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย แล้วก็อ่านไปอ่านมาก็จะเจอแบบบางคนน้องๆบางคนก็เกิดวันที่ 22 วันนี้ด้วยใช่ไหมพี่ก็ happy happy birthday ให้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ เมื่อวานมันมีการอัปเดตเข้ามาใช่ไหมช่วงตี 1:30สำหรับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูอัปเดต เล็กๆ น้อยๆแล้วกันสำหรับ patch นี้นะครับ มันไม่มีอะไรมากนะครับ มันเกี่ยวกับ กองไฟทุกคนกองไฟในอีเวนต์นั่นแหละ แต่เราต้องทำให้ถูกไม่งั้น craft ออกมาแล้วมันเสียของนะครับ พี่ก็ test ระบบให้ดูแล้วก็ออกมาก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปเราไปอ่านคอมเมนต์ของ FC กันนะครับ เนี่ยครับกองไฟใหม่เขาก็จะปรับให้ไปอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับ ทุกคนจากตรงที่ว่าจำได้ไหมมันจะมีให้เราเลือกเปลวไฟตรงนี้ ตอนนี้ไม่มีแล้วอ่ะ เนี่ยครับ ไม่สามารถเลือกตรงนี้ได้แล้วนะครับ อ่ะไปดูในเกมกัน เดี๋ยวขอตัดไม้ก่อน ตัดไปครับตัดไป3ต้นติดกันเลยว่ะทุกคน ขยับมุมดีๆนะครับ เราจะสามารถตัดได้3ต้นเลยปะวะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวอีกต้นนึง ตัดก่อนตัดไป อ่าฮะ แล้วก็เก็บมาปั๊บปั๊บปั๊บ กดไปครับ วิธีการใส่กองไฟนะ นี่คือวิธีการใส่กองไฟนะปกติเราจะตัดไม้ เอาไม้ใส่เครื่องบด3ชิ้นแล้วสร้างแผนที่ใช่ไหม แล้วก็ที่เหลือเราก็จะซึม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 ลงไปเลยใช่ไหม ตอนนี้นะครับอย่าพึ่งรีบก่อกองไฟ เพราะว่าบางทีเนี่ยเพื่อนเราอ่ะอยากเล่นใช่ไหมก็นี่ครับสร้างกล่องนี้ขึ้นมา แล้วก็วางลงไป ทำแล้วก็เลือกเอาครับไฟที่เราอยากจะเล่นเห็นไหมมันจะมาอยู่ตรงนี้หมดแล้ว แต่ว่าน้องๆเนี่ยต้องมีไฟในตัวสะสมด้วยนะ ก็ได้จากการทำ quest ประจำวันนะครับอันนี้ของพี่ก็มีไฟกบมีไฟเขียดนะครับแล้วก็เปลวไฟ วันฮาโลวีนอันนี้ก็จะเป็นเปลวไฟดาวตกอันนี้ก็จะเป็นเปลวไฟสีฟ้าทำให้กองไฟลดช้าลงนั่นเอง ส่วนไอ้ตัวนี้ อีหยังวะ ใครรู้บอกพี่ด้วย <laughs> อยากเล่นอะไรก็ craft ไปเลย แต่ว่าเราต้องมีเปลวไฟในนั้นด้วย เปลวไฟหาได้จากไหน หาได้จากการทำภารกิจประจำวันนั่นเองอ่ะ อย่างเช่นอ่ะอันนี้ฮาโลวีนอ่ะ ครับมาครับ แล้วก็ใส่เปลวไฟลงไปก่อน แบบนี้นะ แล้วก็ ค่อย up level กองไฟตามขึ้นไปอีกนะครับ นี่คือวิธีการใส่ไฟที่ถูกต้อง ถ้าสมมุติว่าน้องๆเนี่ยทำการก่อกองไฟลงไปเลยนะครับ แล้วเรามา craft ของเนี่ยจากตู้เนี่ย มันจะใส่ไม่ได้นะ เนี่ย มันจะใส่ไม่ได้ <coughs> แต่ถ้าใส่ไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวครับตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ไอ้เนี้ยใส่ไม่ได้แน่นอน เห็นปะมันไม่ให้ใส่ แต่ไอ้กองไอ้ตัวไฟตัวเนี้ย มันทำให้เราเนี่ย เวลาแบบฝนตกใช่ไหมมันทำให้กองไฟเราลดช้าไอ้เนี้ยมันเสริม เท่ากับว่าตอนเนี้ยเรามี ฮาโลวีนแล้วก็ ไอ้นี้อีกหนึ่งชิ้น ฝนทำให้ไฟลดลงช้าลงสามารถทำแบบนี้ได้ แต่ว่าต้องโยนกองไฟลงไปก่อน แล้วค่อย up level กองไฟนะ นี่ครับตัวอย่างถ้าเราก่อกองไฟก่อนแล้วเราค่อยเอาเปลวไฟยัดลงนะครับ มันจะยัดไม่ได้แบบนี้ทุกคน น้องๆหลายๆคนน่าจะแบบโอ้ยมันใส่ไม่ได้อะพี่ตัวนี้แหละ อ่ะ เราสามารถ craft เปลวไฟได้นะครับ เลือกเลยจะ craft อันไหน อ่ะ craft ตัวนี้มานะครับ เปลวไฟกบ แล้วก็ใส่ลงไป เห็นไหมมันใส่ไม่ได้นะครับ เนี่ยกองไฟมันไม่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นเราต้องยัดเปลวไฟลงไปก่อน แล้วค่อยก่อกองไฟเนาะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกอัปเดตหนึ่งดีกว่า มันมีตาลุง NPC เข้ามาใหม่ใช่ไหม ไปดูกัน เอ้ยเดี๋ยวขอเคลียร์ stronghold ก่อนเก็บเพชรก่อนเพชรต้อง5 เมตร <laughs> ไอ้โบ้มาทำไม วันนี้พี่ก็เอาแบบไซบอร์กมาเล่นเลยนะครับ มีน้องคนนึงคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ไม่เล่นไซบอร์กแล้วเลยเห็นพี่เล่นแต่แวมไพร์ใช่ไหม วันนี้พี่ก็เลยเอาใจน้องเขาหน่อยนะครับ หยิบ ไซบอร์กมาเล่นเลยไปกะ อ่าฮะ มันก็เคลียร์ง่ายแหละ คือเรามีอาชีพนี้อ่ะมันจบเลยไงทุกคนเกาะก็โอเค ปืนก็มีนะครับ เป็นอาชีพที่แบบเฟี้ยวสุดแล้ว แต่พี่ที่เล่นแต่ที่ว่าที่พี่เล่นแวมไพร์อ่ะ เพราะว่า มันเป็นอาชีพที่ มองเห็นตอนกลางคืนได้ชัดเจนนะครับ แล้วพี่ชอบออกวิ่งฟาร์มไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนด้วยไง เวลาพอพี่วิ่งฟาร์มเนี่ยกลางคืนพี่ก็ออกไงออกวิ่งไปฟาร์มมันก็วิ่งเร็วด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ พี่ก็เลยชอบ แล้วก็ เวลาตีระยะประชิดเนี่ยพี่สามารถตีวนได้ไงพี่ก็เลยชอบนะครับ มันเป็นสายตีระยะประชิดที่พี่ชอบเล่นแหละไซบอร์กพี่ก็เลยวางมือไปก่อนนะครับ ไม่ค่อยหยิบมาเล่นสักเท่าไหร่ มี FC ทำหาก็จัดไปดิจับใช่ไหม อ่ะ ยิงมา เอามาเล่นแบบขำๆครับเคลียร์ stronghold ให้ดูสักหนึ่งรอบ <laughs> โอเคประมาณนี้ ไม่ได้จับนาน แล้วก็เดี๋ยว เก็บกล่องเพชรดิวะ5เพชรครับ ตอนนี้พี่มีกี่เพชรแล้ววะเนี่ย ดีที่อาชีพใหม่ไม่เข้าด้วยนะครับ อัปเดตนี้ <laughs> เก็บเพชรกันไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียวเฮ้ยคุณนายว่ะคุณนาย นี่ตาลุงโอ้โหวิ่งหาต้องนานกว่าจะเจอ อ่ะฮะ ตาลุงนี้นะครับนี่ เป็นร้านอัปเกรดอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นคันเบ็ด ครุยเราสามารถมาอัปเกรดกับตาลุงคนนี้ได้ แล้วก็สามารถ ซื้อคันเบ็ดกับซื้อคุยกับตาลุงคนนี้ได้ด้วยเหมือนกันนี่ครับ ใช้เหรียญที่เราเก็บมาจากสตองโฮนั่นแหละเก็บจากตามทางอ่ะ เนี่ยครับ ประมาณนี้ แล้วก็เอาไปอัปเกรดได้เลยปะวะใช้เหรียญอัปเกรดได้ไหม ไม่ได้นะทุกคน ถือก็ไม่ได้นะ ก็เหมือนเดิมแหละเราต้องเอาไปตกปลาให้ level up เอาไป เป่าขลุ่ยเลี้ยงสัตว์ให้ level up นะครับถึงจะมาอัปเกรดได้โธ่พี่ก็หลงดีใจคิดว่าแบบใช้เหรียญอัปเกรดได้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ซื้อได้แค่ครั้งเดียว ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราไปอ่านคอมเมนต์น้องๆอวยพรวันเกิดพี่ดีกว่า นี่ครับทุกคนจากคอมเมนต์เมื่อวานนะครับนี่เป็นไง top เมนต์ของเรามี6ไลค์นะครับกับอีกหัวใจที่พี่กดให้ไปนะอ่ะพี่กดไลค์ให้อีกทีหนึ่งก็แล้วกันเป็น7นะครับ top เมนต์ไปแล้วล่าสุดวันมันนี้มา ไปกะเฮ้ย เขาคอมเมนต์ว่า happy happy birthday happy birthday ค่ะพี่ซีขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆค่ะติดตามพี่มานานแล้วค่ะไม่เคยได้ของแบบนั้นบ้างเลยของรางวัลกิจกรรมใช่ไหม ชอบดูช่องนี้มากเลยค่ะแล้วก็กดไลค์ให้แล้วนะคะ Happy Birthday พี่ซีอีกครั้งหนึ่งค่ะเฮ้ยแว่นมานี่มา <laughs> เฮ้ยน้องเขาน่ารักนะครับอันนี้เดี๋ยวจะจัดให้เลยแล้วกันนะสำหรับคอมเมนต์นี้อ่ะอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับ Happy Birthday นะคะดูกันทั้งบ้านแม่และลูกสองคน จะชวนเพื่อนลูกเพื่อนแม่เพื่อนบ้านหลานเหลนโหลนมาดูกันเยอะๆค่ะขอให้ ช่อง sub เยอะถล่มทลายสาธุ99ค่ะ <laughs> คอมเมนต์หนึ่งนะครับ Happy Birthday นะพี่ขอให้มีความสุขร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทำอะไรก็ขอให้สมหวังจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเรื่องความรักเรื่องโชคลาภขอให้มีความสุขเฮงเฮงรวยรวยนะพี่ และอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับ happy นะครับพี่ซีมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงมีความสุขไปทุกๆปีครับ Happy Birthday to you ขอให้พี่รวยๆนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ Happy Birthday นะคะ ขอให้มีผู้ติดตาม 1 ล้านเร็วๆนะครับพี่ซีจัดไปเลยน้องสาว สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ซีขอให้สุขภาพแข็งแรงทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าพี่เหนื่อย Happy Birthday ก็คือเหนื่อยแล้วก็พักบ้างอะไรบ้างใช่ไหมล่ะ โอเคครับ อีกหนึ่งคอมเมนต์ สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ซีขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง คลิปปังๆ ยอดวิวทะลุ1 ล้านทุกคลิปเลยนะคะ ขอบคุณที่ทำคลิปสนุกสนุกให้ดูตลอด คอมเมนต์นี้นะครับ Happy Birthday ปาบปาบ อีเวนต์ดอกไม้หายไปแล้วเศร้ามากอยากได้เคียวจัง Happy Birthday พี่นะคะ ขอให้พี่มีความสุขมากๆ ให้มี FC เยอะๆสำหรับไอ้นี้นะครับไออีเวนต์ดอกไม้หายไปแล้วเนี่ย พี่ว่าเดี๋ยวเขาน่าจะมีการแบบเอาเปลวไฟที่สามารถเรียกอีเวนต์ต่างๆ เนี่ย ให้เราเนี่ยกลับมาเล่นได้นะครับ อย่างเช่น กบเอเลี่ยน แล้วก็ตอนนี้ที่เขาเพิ่มอัปเดตเข้ามาใหม่รู้สึกว่าจะมีเปลวไฟพวก สุขสันต์วันขอบคุณพระเจ้าพวกอีเวนต์ต่างๆนะครับ ที่แบบเคยผ่านมาเขาเอาใส่เข้ามาแล้ว ก็ต้องไปทำ quest ประจำวันเอาเพื่อที่จะลุ้นว่าเฮ้ยเราจะได้เปลวไฟอะไรนะครับ ตรงนี้ยังได้เล่นอยู่นะ อ่ะ ต่อมาครับ Happy Birthday มีความสุขมากๆนะคะ คุณซี ขอให้มีไอเดียทำคลิปปังๆ ขอบคุณที่สร้างความสุขให้เด็กน้อยหอยสังที่บ้านด้วยนะคะ Happy นะครับพี่ซี สุขสันต์วันเกิดนะคะ หนูขอให้พี่มีความสุขและสุขภาพแข็งแรง เพราะอยากให้พี่ทำคลิปไปนานๆ และจะติดตามพี่ จนหนูแก่ <laughs> และขอให้พี่สมหวังในความรักนะคะเอ้ย เอาจริง ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่ก่อนใช่ไหมหนูจะรีบแก่ไปไหน อ่ะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอให้พี่มีความสุขมากๆนะคะ หนูรักพี่นะคะหนูเป็น FC พี่ค่ะ Happy Birthday นะฮะ เฮงเฮงปังปังๆนะฮะ ที่สำคัญคือสุขภาพขอให้ได้นอนเยอะฮะ นอนเยอะก็ปวดหลังนะน้องนะน้องนะน้องนะ1,037 นาทีค่ะ Happy Birthday นะคะนะคะนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ อยู่กับ FC นานๆนะคะ ขอให้หล่อวันหล่อคืนนะจ๊ะ love love ขอให้ร่ำรวยครับ ผมติดตามช่องพี่1 ปีแล้วติดตามพี่ไปเรื่อยๆนะน้องนะน้องนะ คอมเมนต์นี้นะครับ สุขสันต์วันเกิดพี่แล้วก็อะไรวะเนี่ย อีโมจิน้ำตาเล็ดก็มานะครับ แล้วก็ Happy Birthday to you Happy Birthday to you <laughs> HBD พี่นะคะวันเกิดปีนี้ หนูขอให้พี่มีความสุขกับข้อความของHBD พี่ HBD นะครับพี่อะไรของมันวะนะ HBD พี่นะคะ วันเกิดปีนี้หนูขอให้พี่มีความสุขกับข้อความ HBD พี่นะคะ วันเกิดปีนี้หนูขอให้พี่มีความสุขกับข้อความของหนูนะคะ ขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆ หนูกดติดตามพี่นานมากๆ หนูอวยพรจนหนูนึกอะไรไม่ออก หนูไม่เอาเพชรก็ได้ แต่หนูขอสมองใหม่นะ เดี๋ยวปีต่อมาหนูจะมา <laughs> ใหม่คะ อะไรวะ แต่หนูขอสมองใหม่ เดี๋ยวไอดีพี่งงอ่ะเอง Happy Birthday นะ ขอให้มีความสุข มีคนรักเยอะๆ ขอบคุณครับ ขอให้พี่ซีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆ ทำคลิปให้พวกเราดูตลอดนะครับพี่ซี อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับ สุขสันต์วันเกิดนะพี่ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนเลย ก็คอมเมนต์เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ดูดิ เยอะแยะมาก ล่างๆก็น่าจะไม่ใช่ละอ่ะ นี่ก็มีนะครับ สุขสันต์วันเกิดขอให้ร่ำรวยมีความสุขไม่จนไม่แก่ ไม่ทันแล้วเอง <laughs> กินของอร่อยอร่อย สุขสันต์วันเกิด พี่แอดผมไปแล้วชื่อในเกมใช่ไหมแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ขอให้ผู้ติดตามถึง 200,000 ไวๆค่ะ FC ขอบคุณมากครับ นี่ครับโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับกำลังใจล้นหลามนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ FC นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ น้องๆหนูๆที่ติดตามช่อง SiiPlay ด้วยละกันนะครับ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่อวยพรวันเกิดเข้ามาก็แล้วกันขอบคุณมากครับผมอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานของช่อง SiiPlay ต่อไปเรื่อยๆก็แล้วกันทุกคน ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ